สวัสดีผู้ติดตามทางช่องเกาะติดสังเวียนมวยไทยด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ทีเด็ดมวย ศึกมวยมันส์สนั่นเมือง ประจำวันอังคารที่ 6 มิถุนายน 2566 ครับ มวยเริ่มช่วงเวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่อง True4U 24 ครับ มาดูคู่แรกของรายการพิกัดน้ำหนัก 124 ปอนด์ ฝ่ายแดงเป็นจตุรัสทรัพย์ปรีดา บังลิดแอปไมเคิล น้ำหนักมุชามา 123.9 ขาดจุด1ครับ จตุรัสทรัพย์ปรีดาเป็นมวยเข่าเพศบู๊ดุดัน ขวางหน้าเดินเสียบเดินแทง ปลายแข็งแรงแข็งแกร่งครับ วันนี้มาเจอกับมวยรุ่นพี่กระดูกจอมเก๋าเลยครับ มุมน้ำเงิน เพชรรุ่งแสงโอ้โหมอเตอร์ น้ำหนักเมื่อเช้ามา 125.6 ลด 1.6 ครับ เพชรรุ่งแสงโอ้โหมอเตอร์เป็นมวย บู๊ดุดันเตะขาเจาะยางต่อยหมัด มีหมัดมีศอกอันตรายครับ ปลายมีเข่าวงในเหนียวแน่น แข็งแรงแข็งแกร่งครับ บู๊ดุดันครบเครื่องครับ คู่แรก ของรายการนี้ผมออกไปที่เพชรรุ่งแสงโอ้โหมอเตอร์ครับ วันนี้ครับต้นๆลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนได้เลยครับ มีเตะขาเจาะยางต่อยหมัดมีหมัดมีศอกที่อันตรายครับ ปลายๆก็ มีเข่าในที่เหนียวแน่นครับ คู่แรกของรายการออกไปที่เพชรรุ่งแสงโอ้โหมอเตอร์ครับ คู่ที่2ของรายการวันนี้พิกัดน้ำหนัก106 ปอนด์ เป็นการแก้มือล้างตากันครับ เคยเจอกันมาแล้วครับคู่นี้วันนั้นครับ ฝ่ายแดงเป็นเดชพระจันทร์บิวเจซี น้ำหนักเมื่อเช้ามา106 ปอนด์ ตามพิกัดครับ เดชพระจันทร์บิวเจซีเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง จุกจิกชกย่างครับเด็กคนนี้ครับประเภท2แข้ง2กาดครับ วงนอกมีดักเตะดักทีบ มาเจอกับคู่ปรับเก่าครับ ในวันนี้ครับ หมูน้ำเงินเพชรใหม่สิทธิ์จอมยุทธครับ น้ำหนักเมื่อเช้ามา107 ปอนด์ลด1 ปอนด์ครับ เพชรใหม่สิทธิ์จอมยุทธเป็นมวย เตะขาเจาะยางต่อยหมัด ฟันศอก มีหมัดมีศอกอันตรายครับบู๊ดุดันครับเก๋าเกมครับ ผมจะทวนให้ครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว1ครั้งครับวันนั้นครับเดชพระจันทร์ตอมหนักให้2 ปอนด์ครับ เพชรใหม่มาแทนครับ ยกต้นๆนี้เพชรใหม่เตะขาเดชพระจันทร์ มีอาการบาดมีอาการแหยงบาดเจ็บแล้วครับแต่ยก2เดชพระจันทร์มาได้ศอก ส่งล่างของเพชรใหม่ลงไปนับและก็ชนะน็อกไปได้ครับ มาเจอกันในวันนี้ผมก็ยังออกไปที่เดชพระจันทร์บิวเจซีครับ ฝีมือมวยสมองมวยเหลี่ยมมวยไอคิวมวย ทางมวยทรงมวยดีกว่าครับวันนี้ครับ ไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกครับ จะใช้จังหวะฝีมือที่รวดเร็ว วงนอกที่ไวกว่าครับ เอาชนะและย้ำแค้นไปได้ครับ คู่ที่2ของรายการออกไปที่เดชพระจันทร์บิวเจซีครับ คู่รองของรายการวันนี้ พิกัดน้ำหนัก116 ปอนด์ครึ่งครับ เป็นการแก้มือล้างตากันอีกแล้วครับมวยคู่นี้ครับ ฝ่ายแดงเป็นเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมครับ น้ำหนักเมื่อเช้ามา116 ปอนด์ครึ่งตามพิกัดครับ เพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมเป็นมวยสูงประเภทสูงยาวฝีมือครบเครื่อง ต่อยได้ทั้งบู๊ทั้งบุญครับ วงนอกแกมี ดักเตะดักถีบวงในมีขวางหน้าค้ำแดงครับ หลังๆมาเล่นฝีมือก็ได้ครับเพชรอนุวัฒน์ตัวนี้ครับ ได้ทั้งบู๊ทั้งบุญครับเป็นมวยสูงยาวครับ วันนี้มาเจอกับคู่ปรับเก่าครับ มุมน้ำเงินก้องพยัคฆ์พอหลักบุญครับ น้ำหนักเมื่อเช้ามา 119.2 ลด 3.7 ครับ ก้องพยัคฆ์พอหลักบุญเป็นมวย ซ้ายจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายประเภทซ้ายทั้งแถบครับ มีลูกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดที่อันตรายครับ มีหมัดมีศอกที่อันตรายครับ คู่นี้เจอกันวันนั้นที่ต่างจังหวัด ที่สารคามวันนั้นครับเป็นเพชรอนุวัฒน์เบียดเอาชนะมาได้ครับ วันนั้นเป็นมวย5ยกของกกทครับ เป็นมวยที่ให้คะแนนไปยกครับวันนั้นเพชรอนุวัฒน์เบียดเอาชนะมาได้ครับ คู่รองของรายการวันนี้ผมก็ยังมองไปที่เพชรอนุวัฒน์นอวัดยิมครับวันนี้ครับ รูปร่างสูงยาวได้เปรียบกว่าครับ จังหวะฝีมือมวยวงนอกก็ได้เปรียบกว่าครับวันนี้จะใช้ รูปร่างที่สูงยาวและจังหวะ ฝีมือมวยวงนอกดักเตะดักถีบ ถ้าแพ้วงนอกยังมีวงในครับ วงในก็แกก็มีเข่า สูงยาว ขวางหน้าค้ำแทงเข่าแหลมแทงเจ็บครับ วันนี้จะอาศัย รูปร่างที่สูงยาวและ เข่าวงในที่เหนียวแน่น เอาชนะและย้ำแค้นไปอีกครั้งครับออกไปที่เพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมครับ แล้วก็คู่เอกของรายการวันนี้พิกัดน้ำหนัก123ปอนด์ครับ ฝ่ายแดงเป็นบุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ท น้ำหนักเมื่อเช้ามา124ปอนด์ลด1ปอนด์ครับ บุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ท เป็นมวยซ้าย จังหวะฝีมือ เตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายหมัดซ้ายประเภทซ้ายทั้งแถบครับ ซ้ายอย่างเดียวครับบุญหลงตัวนี้ครับเตะซ้ายหนักมากครับ วันนี้มาเจอกับรุ่นน้องฟอร์มสดเลยครับ มนุษย์หินครับ มนุษย์หินจากภาคเหนือครับมุมน้ำเงินครับเจริญสุขสบุญล้านนามวยไทยหรือสจ.โต้งปาจีนครับ น้ำหนักเมื่อเช้ามา 122.6 ขาดจุด4ครับ เจริญสุขบุญล้านนามวยไทยหรือสจ.โต้งปาจีนเป็นมวย ซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่อง วงนอกมี เตะต่อย วงในมี ขวางหน้าค้ำแทงปั๊มตีเดินอัดเดินเบียดบูดุดันครับ ประเภทเดิน10ยกครับ เจริญสุขตัวนี้ วงในแกก็มีเขา วงในที่เหนียวแน่นล็อกรัดมัดตีปลายแข็งแรงแข็งแกร่งครับ คู่เอกของรายการวันนี้ผมออกไปที่ เจริญสุขบุญล้านนามวยไทยครับ สภาพร่างกายสดกว่าหนุ่มกว่าครับ ได้ชก สม่ำเสมอ กว่าครับวันนี้จะอาศัย สภาพร่างกาย และการเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องกว่าเอาชนะไปได้ครับ ต้นๆอึดอัดหน่อยครับปลายๆจะอาศัยลูกบู๊ลูกสู้ลูกดุดันหัวจิตหัวใจ ที่เกินร้อยบทเบียดเสียดสีปะทะไป ท้ายๆจะพลิกเอาชนะไปได้ครับ คู่เอกของรายการผมออกไปที่เจริญสุขสจ.โต้งปาจีนครับ เรามาทวนมวยรักมวยชอบทั้ง4คู่กันครับ คู่แรกผมออกไปที่เพชรลุงแสงโอหงมอเตอร์ครับ คู่ที่2ผมออกไปที่เดชพระจันทร์บิวเจซีครับ คู่ที่3ผมออกไปที่เพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมครับ คู่เอกของรายการ ผมออกไปที่เจริญสุขสจ.โต้งปาจีนครับ แล้วก็มวย2ดาว3ดาวประจำรายการครับ2ดาว3ดาวประจำรายการ2ดาวประจำรายการผมออกไปที่เพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมครับ3ดาวประจำรายการผมออกไปที่เดชประจันบิวเจซีครับ ทวนอีกทีนะครับ2ดาวประจำรายการผมออกไปที่เพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมครับ3ดาวประจำรายการผมออกไปที่เดชประจันบิวเจซีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทัศนวิจารณ์มวยในวันนี้ เหนือสิ่งอื่นใด เล่นมวยทุกวันนี้เข้าตัวถูกมีราคาดีๆ อย่าลืมแต่งตัวออกตัวบังทุนกันนะครับ มวยทุกวันนี้มันพลิกกันง่าย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ